สวัสดีค่ะวันนี้เรามาสุขสันต์วันเกิดให้กับตัวเองนะคะวันที่ 12 นะคะสิ้นปีเนี่ยค่ะเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กแบบนี้นะคะ Happy Birthday นะคะ Happy Birthday จ้า ก็เค้กแบบอร่อยอร่อยนะคะไปด้วยกันเนาะหันหน้าหันตาหันแบบไหนก็เป็นเค้กที่อร่อยนะคะ สุขสันต์นะคะให้กับตัวเองแล้วก็สุขสันต์วันเกิดให้กับเพื่อนทุกคนนะคะที่เกิดในวันนี้นะคะเป็นคนชอบกินเค้กมากนะคะ คนที่บ้านก็ซื้อมาให้ถึงจะไม่ใหญ่เล็กๆแล้วก็มีความสุขแล้วนะคะได้ไม่ต้องไปอะไรมากนะคะก็ เป็นคนชอบกินอะไรที่ง่ายเป็นเค้กเนี่ยเป็นคนที่ชอบนะคะเขาก็เลยซื้อนะคะเค้กปอนด์ไม่ใหญ่นะคะพอดีพอดีนะคะกำลังอิ่มนะคะ แล้วก็มา Happy Birthday นะคะไม่ต้องมีคนเยอะเรา Happy Birthday นะคะไม่ได้จุดเทียนนะคะเราใช้แสงไฟใหญ่นะคะให้ส่องสว่างนะคะไม่ต้องไปใช้เทียนให้เปลืองนะคะใช้แสงไฟนี่แหละค่ะเป็นการที่เรานะคะมาเดี๋ยวเราจะ หั่นก่อนนะคะกินเองแล้วก็เดี๋ยวไปแจกนะเรามาให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะที่อยู่ในออนไลน์นะคะได้กินเค้กวันเกิดวันที่ 12 นะคะใครที่เกิดวันที่ 12 นะคะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วมีงานมีการหรือทำอะไรก็ขอให้ปลอดภัยนะคะขอให้มีสิ่งที่ดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตจะเดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะ ให้กับตัวเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา Happy Birthday นะคะ ตัวเราเองนะคะไม่จำเป็นที่คนเราจะมีคนเยอะนะคะ เราก็หาความสุขนะคะให้กับตัวเองได้นะคะ มีคนซื้อของมาให้เรานะคะเป็นเค้กเราก็มีความภูมิใจนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะคนที่นำเค้กมาให้นะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงและแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะสุขภาพดีนะเดี๋ยวเราจะผ่าเค้กกินก่อนนะคะแล้วค่อยไปจ่ายเพราะว่าเรา ก็กินง่ายๆนะคะกินก่อนนะคะชอบกินเค้กนะคะมีสีขาวครีมชมพูใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ มา Happy Birthday แล้วมากินเค้กนะคะ เราไม่ชอบ ทำนะคะ ทำง่ายๆคนเดียวแล้วก็มีความสุขพูดโอ้ทำไมเพื่อนเราไม่เยอะนะคะเพื่อนออนไลน์เราเยอะนะคะเราเลี้ยงปอนนี้นะคะ รวมหมดทุกคนนะคะ ทั้งคนที่เกิดวันนี้วันที่12ธันวาด้วยนะคะและเพื่อนทุกๆท่านด้วยนะคะที่ยังไม่ได้เกิด12ธันวาก็ขอให้ได้รับเค้กได้กินเค้กนี้ไปแบบอร่อยอร่อยนะคะอร่อยไปด้วยกันเนาะเค้กนะคะก็ ชอบนะคะบางคนก็ชอบกินเค้กนะคะเราไม่มีที่ตัดเลยนะคะเราใช้มีดตัดนะคะเราจะเอาส่วนไหนดีเนาะนะคะส่วนนี้ไหมแล้วก็นั่งคุยกันด้วยเมาส์มอยกันไปด้วยนะคะด้วยความสุขนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเขาก็ทำได้สวยงามเนาะทำได้สวยงามนะคะเดี๋ยวเราได้ ความสวยคงทน คงเดี๋ยวเราถ่ายเอาไว้ก่อนนะคะเราถ่ายเป็นคลิปใหญ่เอาไว้ค่ะ เราใช้แท็บเล็ตละกันเนาะ ใช้แท็บเล็ตถ่ายด้วย เดี๋ยวลบก่อนนะคะ เพราะว่าเราคอมเมนต์เพื่อนๆกันนะคะ เราตั้งคอมเมนต์ก่อนนะคะ ก่อนจะกิน นี่นะคะ เราจะเข้าไปนะคะเราอยากจะถ่ายรูปเอาไว้ใช่ไหม เป็นรูปความทรงจำ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you นี่คือว่าวันเกิดให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่เกิดในวันนี้นะคะวันที่12ค่ะ เดี๋ยวเราขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเอาไว้ก่อนนะจ๊ะผู้ที่ให้นะแล้วก็ผู้ที่ รับนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เปลี่ยนเอาไว้ นี่นะคะ ถ่ายรูปสวยๆนะคะ สิ่งใด ที่ปรารถนา ขอถ่ายในถาดนี่แหละค่ะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้เราก็จะมาเป่าเค้กนะคะ เพราะเราก็ให้กับตัวเองนะคะบางคุณอยากวันเกิดคุณคุณอยากกินอะไรคุณก็ไปกินไม่ต้องไปรอใครแล้วค่ะ เรากินของเราแล้วอันสิ่งสำคัญคือเช้าเราทำบุญนะคะ ตอนนี้เราก็มากินเค้กนะคะของเรานะคะความสุขนะคะคนเดียวเราก็มีความสุขได้นะคะบางคนบอกว่าไม่มีเพื่อนเลย ไม่มีใครใช้นั่นนะคะไม่เป็นไรนะคะตัวเราเองนะคะกินให้อิ่มเลยค่ะอยากกินอะไรกินเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดเค้กนะคะเค้กชิ้นนี้ก็ให้กับเพื่อนๆที่รักทุกท่านด้วยนะคะ มาเลยจะเอาสีครีมนะคะ สีครีมเป็นสีแห่งความรัก ด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะเละแบบนี้เลยอะ เราไม่มีที่ตักเราก็ตักแบบนี้นะคะ เละก็เละสิครับ เละก็เละสิครับ แล้วก็สอดใส่ไปได้ไหม ดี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  ชอบกิน มันจะไม่เรียบร้อยนะ เอาน้องหมาเห่าแล้ว นี่มาเลยจ้ะ แม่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 คุณเอ้ย แต่มันต้องใช้ช้อนเนอะ ถ้าใช้มีดเล็กมันก็ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ กินเลยค่ะ เป็นของชอบ เป็นของชอบจริงๆนะคะ ไม่ใช่วันเกิดเราก็ซื้อกินได้เป็นแบบนี้แหละค่ะ อร่อย อร่อยแล้วอร่อยอีกอร่อย คงทนอร่อยยาวนานนะคะเรา ใช้ช้อนแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่มี นะเพราะเราจะทานแล้ว นี่นะคะไปเลยจ้า ไม่ใช่วันเละนะจ๊ะ สงสัยจะเละแน่ เละแน่มือคือเละแล้ว ป๊าป๊าป๊า มาแล้วค่ะน้องรัก มาแล้วค่ะนี่ค่ะนี่นะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห นี่เละเลย ข้างหน้าจะได้สวยไหมล่ะ นี่นะคะ เราก็เอาทางนี้นะคะแหม มีดมันไม่คม โอ้มันโผล่ไปตรงนู้นนะ เราจะกินตรงนี้นะ เราใช้แสงสว่างแทนเทียนนะคะไม่ต้องไป นี่นะคะเห็นไหมกินเละเลยครับนี่ค่ะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะ นี่นี่มุมนี้ไปแล้วนะคะมุมนี้เราก็จะมากินกัน นี่ค่ะกินเค้ก กินเค้กวันเกิด อร่อย เป็นคนชอบแต่เวลาตัดก็ตัดโอ้โหมันต้องใช้มีดอีกอันหนึ่งตัด อันนี้มีดเขาเล็กไปหน่อยนะคะ รีบกินนะคะมดมันจะมาแล้ว มดที่นี่เยอะนะคะเยอะมาก นะคะ กวงโบเลยอันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you นะคะก็ให้กับเพื่อนที่เกิดวันนี้ทุกท่านด้วยนะคะ กินแทนค่ะกินแทนออนไลน์นะคะ ค่ะเป็นกำลังใจนะคะ ชอบค่ะยิ่งแช่เย็นนะคะยิ่งอร่อยหนักเลย แช่เย็นยิ่งอร่อย เดี๋ยวที่เหลือเรากินก่อนแล้วก็ค่อยไปแบ่ง ค่อยแบ่ง ได้กินก็มีความสุขแล้วค่ะ นุ่มมาก นุ่มมากและอร่อยค่ะ สีดอกกุหลาบ นี่แหละค่ะ แช่เย็นให้เย็นหน่อยๆแข็งๆนิดๆนะคะอร่อย เค้กนะคะ ไม่ใช่วันเกิดแล้วก็ซื้อกินได้ค่ะ คนที่บ้านซื้อมาให้นะคะ มาให้วันเกิด เดี๋ยวเราก็แบ่งหมดแล้ว นี่ค่ะอร่อย ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ นี่เราก็หันหลังหันหน้าตรงนี้ให้มันเต็มๆนะ เราก็นี่นะคะเป็นไม้ค่ะ ปั๊บปั๊บมันก็แทงลงไปอย่างนี้ไม้อย่าไปกินนะ อันนี้เราต้องเอาออก เอาออก กินเค้ก แล้วก็แบบ ไม่หมดเราก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ได้ค่ะ แต่คงหมดนะคะเดี๋ยวเราแบ่ง แจกเป็นคนละถ้วย จะมีสีเนี่ยค่ะก็ทำสีลวดลาย ไหนถึงเกลี้ยงเลยค่ะกินเลย โอเคนะคะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เกิดวันที่12ธันวาคมทุกท่านเลยค่ะเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนทุกท่านที่อยู่รอบนอกและท่านผู้ชมนะคะก็ขอให้มีแต่ความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้พบสิ่งที่ดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ เป็นคลิปว่าเราจะไปทานอะไรนะคะวันนี้ก็เป็นคลิปวันเกิดนะคะมากินเค้กนะคะมากินเค้กให้ท่านผู้ชมกับเพื่อนๆ ที่อยู่ด้านนอกที่เกิดวันนี้ออนไลน์ไปทั่วถึงกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายนะจ๊ะ ค่ะพบกันใหม่นะคะ